แต่เดิมนะแต่เดิมเนี่ยเราเกิดมาในเมืองไทยเราเกิดมาในประเทศสังคมเถรวาทนะ เราถูกวิธีคิดแบบสังคมไทยให้เรากลัวว่า หุยการเกิดใหม่แม่งโคตรน่ากลัวเลยทุกข์ชิบหายเลยนะการเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายชุดความรู้อันนั้นอ่ะ
อืม อ่า
เราเราเคยชินกับมันมานาน
อ่า
แต่ทุกวันนี้เมื่อผ่านไปจนถึงอายุหกสิบห้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมถอดองค์ความรู้นั้นทิ้งไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่าเวลาเป็นของผมละนะ เวลาของเราเป็นเวลาที่ ไม่มีมิติความเชื่อเหล่านั้นบล็อก เวลาคือพูดตรงคือตอนนี้เงินเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ของเรานะ ความสามารถไม่ใช่ทรัพย์ของเราเท่านั้น แต่เวลาเนี่ยคือช่วงที่เราจะได้ฝึกฝนตัวเราเองไปอีกนานนับชาติเลย เราเรากลับสามารถที่จะไปช่วงชิงเอาเวลาเนี่ยมาเป็นของเรา โดยที่เราไม่ได้ถูกระบบวิธีคิดของคนในสังคมไทยที่ล็อกเป้าว่าต้องลดกิเลสเท่านั้น เป็นอรหันต์เท่านั้นแล้วมันจะดับทิ้งทั้งเวลาไปหมดเลยโอ้โหคุณรู้หรือเปล่าว่าเวลาเนี่ยมันคือเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้คุณได้ประโยชน์ เพราะไอ้ช่วงเวลาที่คุณมีต้นทุนพอสมควรคุณมีเชื้อเพลิงพอสมควรแล้วเนี่ยคุณจะบินไปหาใครก็ได้คุณจะเดินไปหาศาสดาไปหาจอมยุทธอีกนานับชาติ ที่เขาพูดประโยคว่า พระโพธิสัตว์มีมากมายเท่ากับเมล็ดทรายในชายหาดใช่ไหม เพียงแต่แค่เราปลด ปลอกปลดกรอบความคิดเราว่า เฮ้ยมันไม่มีไม่ใช่มีแต่ศาสนาพุทธนะ ใช่ไหมไอ้ตัวพุทธเนี่ยเราเรายังค่อนข้างจะชื่นชมเพราะว่าเราเกิดในประเทศพุทธด้วยซ้ำ แต่ทุกวันนี้เราเราถึงขนาดปลด มุมมองของวิธีพุทธด้วยซ้ำว่าพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งในตัวเลือกของเราเท่านั้น
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันมีมือถือ มือถือเนี่ยมันรับรู้พุทธคริสต์อิสลามมุสลิมแม้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องไปดูวิธีของ ไอ้พวกศาสนาซิกที่มันจัดโรงทานวันละห้าหมื่นคนเลยแล้วก็ทำคือมือถือเนี่ยมันมันเป็นมิติที่เราเรามาถึงยุคนี้แล้วเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ส่วนหนึ่งที่ผมได้จากไอน์สไตน์แล้วก็ได้จากศาสนาพุทธเนี่ยก็คือ ไอ้ช่วงเวลาที่เรามีความสุขเนี่ย สังเกตว่าเวลาหายไป
อ่า
หรือแทบเป็นศูนย์เลย
อืม
นะซึ่งซึ่งผมใช้วิธีการพูดอย่างนี้ว่าเวลาเราจะไปที่หนึ่งซึ่งเราไม่รู้จักเนี่ยนะ
อืม
จิตเราจะหน่วงช้าลง
อืม
ด้วยความกังวลว่าเมื่อไหร่จะถึง
อืม
มันทำให้เกิดเวลาขึ้นแล้วก็เวลาก็จะหน่วงถึงถึงว่า เฮ้ยกี่วินาทีแล้ววะกี่นาทีเฮ้ยทำไมไม่ถึงสักทีจิตมันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทุกข์
ใช่
นะ อย่างเงี้ยทุกข์ในในมิติหนึ่งเมื่อเรา เมื่อเราพ้นจากความกังวลนะ เมื่อเราไปจากที่นั้นแล้วเวลาเรากลับมาเนี่ยเนื่องจากเราคุ้นเคยแล้วนะ เวลาหายวับไปเลย
ใช่
เพราะเราจิตเราปล่อยละ มันทำให้เราได้ความรู้เอ๊ะถ้าเราไม่ยึดติดกับอะไรมากมายนะ แล้วมาบวกกับองค์ความรู้สมัยใหม่ของมหายานที่บอกว่าให้ทำงานประโยชน์เพื่อสังคม นะถ้าเป็นแต่ก่อนตอนตอนที่เรายังเพิ่งเกิดมาเนี่ยเราก็ยัง ขี้หมูลาขี้หมาแห้งเรียนไปหมดใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้องค์ความรู้รวม
อ่า อืม
นะเราก็ไปเรียนอะไรมาแล้วก็หวังไปตามระบบของสังคมโลกที่มันปลูกขั้นตอนแล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องไปหาเงินเดี๋ยวก็ต้องไปมีเมียต้องไปมีลูกสองแต่มาถึงวันนี้เราเกินหกสิบแล้วเนี่ยเราพบว่า ไม่ใช่ละนะ ถ้าสามารถเราทำตัวเราเองให้กลายเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์โดยที่เราไม่หาผลประโยชน์เหล่านั้นใส่ตัวแม้มันจะผ่านตัวเราบ้างผ่านมือเราบ้างนะ
อืม
แล้วขอให้ทำมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนี่ย
อืม
โอ้โห ให้ตัวเราหายไปเลยว่ะ
นั่นแหละ
เวลาหายไปเลยว่ะ
เออ
แล้วก็ศาสดาจอมยุทธเพื่อน เต็มไปหมดเลย ผมผ่านช่วงเวลานี้ได้แล้วล่ะ ผมพบละพบละผมพบว่าเนี่ยคือสิ่งที่ ผมเหมือนกับทะลุมิติไปแล้วว่าผมจะเรียนกับอะไรก็ได้ละขอให้มีเป้าหมายชัดเจนว่าสมองเรานะคิดเชิงบวกไว้ถ้าคิดลบจิตจะหน่วงลงทันทีเลย ขณะเดียวกันก็เรียนรู้จากคนทุกๆคน แล้วก็ใช้ตัวปรับสมดุลของศาสนาพุทธมัชฌิมาก็คืออย่าตรงซ้ายอย่าตรงขวาอย่าตรงดีหรือชั่วสูงหรือต่ำ แล้วใช้สัพพุริสธรรมเจ็ดก็คือประมาณ ในบางกาละอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เป็นทิฏฐิเนี่ยที่เมื่อกี้พูดกันว่าในกาละนี้ก็จับอย่างนี้ยึดอย่างนี้ไปสักพักแต่เดี๋ยวก็ต้องปรับแล้วก็ต้องปรับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อย่าเอาตัวเองเป็นหลักใช้ที่ประชุมใช้ระบบอปริหานิยธรรม โอ้โห ไอ้ผมผ่านชีวิตมันไปได้อย่างรวดเร็วมากเลย
อ่า
ว่า ปัจจุบันนี้นะถ้าจะพูดได้ว่าคุณค่าของ องค์กรไหนๆก็ตามที่อยู่ในสังคมก็คือคุณค่าที่จะต้องมีการให้กับสังคมใช่ไหม
ใช่
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ในสถานะไหนก็ตามแม้แต่สถาบันกษัตริย์นะ
ใช่
ถ้าเผื่อ คุณถูกตรวจสอบนะ
อืม
คุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามรวยขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่มีการให้
อ่า
เป็นสัดส่วนที่มากพอที่สังคมตรงนั้นรับได้นะ คุณถูกถล่มคุณถูกโจมตีแน่นอนเลยนะ งั้นอย่าว่าถึงแต่พวกองค์กรศาสนาทั้งหลายนะไม่ว่าคุณจะเป็น พุทธคริสต์มุสลิมอะไรก็ตาม เพราะว่ามนุษย์ทุกวันนี้มันสามารถตรวจสอบได้ทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของสื่อทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้มันไม่ได้ถูกกดเหมือนอย่างสมัยสมัยยุคกลางเป็นต้นที่ถูกผูกขาดว่าใครเป็นผู้ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้น องค์รวมของความรู้ทุกวันนี้คนมันแทบจะเท่าเทียมกันหมดแหละ อันสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวตัดสินเลยก็คือการให้ ยิ่งให้ไปยิ่งได้มานะ แต่การให้ในระบบสังคมไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการให้อยู่บน ธรรมาสน์ ให้อยู่บนคำพูด ให้อยู่บนมิติของเชิงนามธรรม มันไม่ได้เป็นการให้ที่อยู่ในมิติของเชิงรูปธรรมที่ชัดเจน เช่น ปอเต็กตึงนะ ให้โลง ร่วมกตัญญูให้โลง นะ ให้ให้โลงศพ
อ่า
ให้ของให้อะไรเป็นจริงเพราะว่านี่นี่เรากำลังทำงานกับภาคสังคมที่เป็นภาพรวมใช่ไหม
ให้ของที่มันชัดเจน
แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันให้ฉันให้แต่จริงๆก็ไม่เห็นจะให้อะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสถาบันระดับไหนก็ตาม ไม่ได้รับการยอมรับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเราสามารถสรุปได้เนี่ย